อาจารย์จตุรงค์ไม่อยู่เฉย ทักแรงเจ๊ติ๋มสมปอง ก่อนลั่นอย่าเลี้ยงพระเป็นผัว หลังจากที่นายสมปองนครไทยสงฆ์สึกออกจากการเป็นพระและลุยทำงาน ทำงานเพลงเป็นนักร้อง และงานรีวิวสินค้าต่างๆ รวมถึงทำงานพิธีกรในรายการต่างๆ รวมถึงรายการของทีวีพู โดยตอนนี้นายสมปองได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักของเจ๊ติ๋มทีวีพู ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ก่อนที่หลังจากนั้นจะเกิดการแตกหักกับเจ๊ติ๋มทีวีพูซึ่งล่าสุดด้านอาจารย์จตุรงค์จงอาสา ผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนา ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แซวเป็นภาพวาดคู่สมปองกับเจ๊ติ๋มทีวีพูที่วางคู่กัน พร้อมแคปชั่นว่า แฮชแท็ก พี่รักเขาเหมือนลูก แฮชแท็ก พี่ศึกษาธรรมะมาเยอะ ค่ะ หนูมองออกนะคะคุณพี่ แฮชแท็ก ให้ภาพมันเล่าเรื่อง นอกจากนั้นยังโพสต์ข้อความเดือดแรงเกี่ยวกับพระเรื่องการเลี้ยงพระทั้งเจ็ดอย่างด้วยว่า โบราณอาจารย์ท่านว่าไว้อย่าเลี้ยงพระให้เป็นหมู หมายถึงการเลี้ยงพระให้กินดีอยู่ดีเกินไป โดยไม่ทำอะไรเลย นอนทั้งวันเหมือนหมู อย่าเลี้ยงพระให้เป็นม้า หมายถึงการเลี้ยงพระให้ติดต่อสื่อสารเหมือนม้าใช้ อย่าเลี้ยงพระให้เป็นวัวเป็นควาย หมายถึงการเลี้ยงพระเพื่อใช้แรงงาน หรือหาประโยชน์แก่ตนเอง เหมือนสัตว์ลากจูง อย่าเลี้ยงพระเป็นนกเขา หมายถึงการเลี้ยงพระให้พูดยกยอปอปั้น ให้ญาติโยมสำราญใจ เหมือนนกที่มันขันให้ฟังอย่าเลี้ยงพระเป็นเทวดา หมายถึงการเลี้ยงพระจนลืมตัวลืมกำพืชจมไม่ลง กลายเป็นเทวดา อย่าเลี้ยงพระเป็นยักษ์เป็นมาร หมายถึงการเลี้ยงพระเอาอกเอาใจ ตามใจจนเสียพระ ใครขัดใจไม่ได้ ตักเตือนอะไรไม่ได้ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และสุดท้าย อย่าเลี้ยงพระเป็นผัว อันนี้หมายถึงจตุรงค์คงไม่ต้องอธิบายขยายความเนอะการเลี้ยงพระทั้งเจ็ดอย่างนี้ไม่เกิดประโยชน์กับพระศาสนา ญาติโยมที่ดีไม่พึงกระทำนะจ๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อสุดท้าย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ